คู่นี้สูสีมากนะครับ พี่ไก่คู่กับบังเหลาป่านนะครับ เจอของแข็งนะครับ ครูไทยไทยครูนะครับผมคู่กับโละนะครับ
กับแป๊ก
พี่ไก่วางใบแรกเข้ามาสวยงามครับ ครูไทยครับ เช็คจุดตกนิดนึงครับกำลังจะวางเข้ามาใบแรก แต้ม5เท่านะครับ
บ้างตีดี
เล่นกัน 11 แต้มทีมไหนถึง 11 แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะครับเพื่อนๆครูไทยดับเข้ามาสวยงามบอโอ้โหแก่นขยับขึ้นมานิดนึงยังต่ออยู่ครับ โบรคู่กับครูไทยนะครับ จะตีนะครับใบนี้
รุตีจอด
โบตีโอ้กระโดดข้ามไปนิดเดียว
กระโดดมันกระโดดถ้ามันไม่กระโดดมันถูกแล้ว
ใช่ครับถ้าไม่กระโดดถูกแน่นอนครับผม เลือกตีต่อไปที่สองนั่นไงครับ โอ้โหโดนทั้งลูกทั้งแกนออกไปครับ ไม่ได้แต้มนะครับไม้นี้